แจ้งโอนเงินแต่ร้านไม่โอนเงินเมื่อตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนพอรอแล้วก็ไม่ได้เงินเบื้องต้นเนี่ยควรทำอย่างไรดีคะเพราะรถบรรทุก16ตันเราลงทุนไป4,000บาทยังไม่ได้คืนสักบาท
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะพบกับทนายกุ้งนะคะช่วงบ่ายวันนี้นะคะวันนี้เรามากันบ่ายโมงครึ่งเศษๆนะคะเมื่อวานนี้มาก่อนอาหารวันนี้มาหลังทานอาหารมื้อเที่ยงไม่ทราบว่าทานอาหารมื้อเที่ยงกันก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตอนนี้นะคะก็เรามาช่วงมาไลฟ์สดช่วงนี้เป็นช่วงตอบคำถามนะตอบคำถามกับทนายกุ้งนะคะช่วงนี้ใครมีคำถามนะคะสอบถามกันมาได้เลยที่หน้าจอนี้แล้วก็คนที่ inbox เข้ามานะคะเราก็จะตอบให้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะใครที่ inbox เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะตอบให้ก็รอฟังคำตอบได้เลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากไปที่เพจนักสืบคลายทุกข์ให้กับทนายกุ้งด้วยนะคะถ้าชื่นชอบกันนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะกดกันมาเยอะๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ใกล้ๆสิ้นปีแล้วนะวันนี้วันที่14พฤศจิกายน63นะใกล้อีกแค่เดือนเศษๆนะก็จะเป็นพุทธศักราชใหม่ปีหน้าแล้วนะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราปกติเราเนี่ยปีที่แล้วเราก็จนอยู่ปีนี้เราก็ยังจนอยู่ปีหน้าเรายังไง
ค่ะ
เราก็จะจนอยู่เหมือนเดิมนะคะมีคนบอกเสียงเบาดังขึ้นมาหรือยังคะ ดังขึ้นมาแล้วเนาะดังขึ้นมาแล้วนะคะปีหน้าเราก็ยังจนอยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆช่วงนี้เนี่ยรัฐบาลเขาก็ตุ้นเศรษฐกิจนะโดยการวิธีการจ่ายคนละครึ่งนะถ้าใครมีคนละครึ่งเนี่ยเวลาไปซื้อของเนี่ย300 บาทก็จ่ายแค่150 บาทเพราะรัฐบาลจ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะถ้าใครไม่มีได้ข่าวว่าก็จะมีการเปิดรอบใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะปีหน้า
อันนี้ส่วนใหญ่คนที่ได้ส่วนเรียกว่าส่วนใหญ่คนที่ได้คนละครึ่งมาเนี่ย
อืม
มักจะเป็นคนที่แบบมือกดมือแบบเรียกว่ามือเร็วมือรัวแล้วก็คนที่แบบ เป็นคอมพิวเตอร์อยู่แล้วอะแต่ก็สงสารคนแก่เนาะคนแก่คนเฒ่าคนที่ชาวบ้านจริงๆเนี่ยที่เขาไม่ได้ใช้เทคโนโลยีหรือโทรศัพท์ยังเป็นแบบกดปุ่มอยู่เลยไม่มี
อืม
อินเทอร์เน็ตทำยังไงอะจะทำยังไงเนาะก็ลำบากนิดนึงแล้วกันเนาะนั่นแหละนะหลายๆคนก็ ถ้าใครได้ไปแล้วก็ใช้ให้มันแบบ เรียกว่าใช้ให้มันได้ประโยชน์แล้วกันเนาะถ้าใครไม่ได้ก็รอรอบใหม่แล้วกันเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะรัฐบาลน่าจะมีวิธีการแจกมากกว่านี้อ่ะเพราะว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยที่เขาอินเทอร์เน็ตมันเข้าไม่ถึงเนี่ยเนาะหรือคนที่ยังไม่มีหรือโทรศัพท์มัน อินเทอร์เน็ตไม่แรงพอมันก็กดไม่ทันเขาเนี่ยมันก็เสียโอกาสตรงนี้ไปเหมือนกันเนาะ ฝากไว้ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยทักทายกันมาได้เลยนะคะอยู่ประเทศไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะตอบคำถาม มีแม่ฮ่องสอนก็มาเดี๋ยวทักทายกันนิดนึงก่อนเนาะ แม่ฮ่องสอนก็มาเสียงเบามากในเสียงเบาครับคุณทนายเสียงดังหรือยังคะตอนนี้ อ่ะชัดหรือยังนี่พยายามเอ็นเข้ามาหาไมค์แล้วนะดังหรือยังคะ เพิ่มเสียงหน่อยเพิ่มเสียง KK อ่ะแสดงว่าได้แล้วทนายกุ้งมีแฟนยังครับแต่นี่คำถามกฎหมายปะเนี่ย <laughs> นะ สวัสดีครับส่วนใหญ่ก็สวัสดีกันมา หนึ่งครั้งก็ไม่มีนี่คืออะไรเนาะอ่ะ มาเริ่มตอบคำถามกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาอิสราเอลก็มาขอบคุณนะคะสวัสดีด้วยนะคะอิสราเอลมาไกลกันเลยทีเดียวนะคะขอบคุณที่รับชมกันมาจากต่างประเทศนะคะเริ่มคำถามแรกแล้วกันคำถามแรกคืออะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณทนายคำถามแรกค่ะ
คำถามดังนิดนึง เสียงดังนิดนึง ค่ะ
คำถามแรกนะคะเป็นกรณี การจ้างผู้รับเหมาค่ะมา built-in ที่ห้องที่บ้านนะคะแล้วทำงานไม่เสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยผู้ว่าจ้างเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอันนี้ก็สามารถที่ถ้าทำไม่เรียบร้อยก็สามารถบอกเลิกสัญญาคือส่งหนังสือบอกเลิกสัญญาอย่าบอกปากเปล่านะคะถ้าบอกปากเปล่าไม่มีลายลักษณ์อักษรเพราะฉะนั้นทำหนังสือยกเลิกสัญญาแล้วก็ฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเงินมัดจำคืนเรียกค่าเสียหายนะคะอันนี้ก็ต้องพึ่งทนายความแหละนะคะลองดูนะคะอันดับแรกการยกเลิกสัญญาเนี่ยทำด้วยตัวเองก็ทำสามารถทำได้นะคะทำส่งไปถึง เขาเรียกว่าผู้รับเหมานะคะส่งไปแล้วก็ยกเลิกสัญญานะคะแล้วก็หลังจากยกเลิกสัญญาเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะหาผู้รับเหมาคนใหม่เข้ามาทำแทนได้แล้วก็ฟ้องเรียกค่ามัดจำคืนแล้วก็เรียกค่าเสียหายไปนะคะค่ะ ค่ะ
คำถามต่อไปค่ะ
ค่ะ
เขาถามมาเขาบอกว่าอยากจะปรึกษาเรื่องคดีค่ะคดีทำร้ายร่างกายและจิตใจคู่กรณีเนี่ยไม่ติดใจเอาความค่ะแต่ว่าตำรวจเนี่ยตั้งข้อหาแล้วทางเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า อืม
เจ้าทุกข์เนี่ยก็ได้ประกันตัวออกมาแล้วแท้ที่จริงถ้าคู่กรณีไม่ติดใจเอาความส่วนใหญ่เรื่องมันจะจบยังไงคะ
อืม คดีทำร้ายร่างกายเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าเจ้าทุกข์หรือว่าผู้เสียหายเขาไม่ติดใจเอาความแต่ไม่ตัดสิทธิ์คือพนักงานสอบสวนก็มีที่สั่งฟ้องต่อไปแต่การที่ผู้เสียหายเขาไม่ติดใจเอาเรื่องเอาราวนี่นะมันก็เป็นผลดีเนื่องจากว่าเป็นมันการบรรเทาเขาเรียกว่าบรรเทา เนื่องจากว่าแบบเขาเรียกว่าโทษหนักจะได้เป็นเบานะโทษหนักจะได้เป็นเบาเนื่องจากว่าทางผู้เสียหายเขาไม่เอาเรื่องเอาราวแล้วเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปค่ะ
ค่ะ
ลูกของเราไปตีเขาค่ะอายุ 17ปีเราก็ยอมแล้วค่ะเราจะให้20,000เป็นค่าเสียหายค่าชดเชยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไม่เจ็บมากหัวแตกเขาไม่ว่าอะไรเราก็เลยอยากจะให้น้องติดไปสี่คนอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างคะเพราะเราเป็นคนไปทำร้ายร่างกายเขา
อ๋อก็คือทำร้ายร่างกายเขาจริงๆแล้ว ไม่เป็นไรนี่มันไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขาแล้วเนี่ยนะถ้าเราทำจริงก็ควรรับสารภาพไปซะก่อนนะให้น้องรับสารภาพไปแล้วก็ถ้าเป็นน้องอายุเท่าไหร่ไม่เกิน17ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังเป็นเยาวชนยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่าใช้กฎหมายพรบคุ้มครองเด็กอันนี้อาจจะได้รับโทษแค่กึ่งเดียวหรืออาจจะศาลอาจจะเรียกไปตักเตือนก็ได้นะคะหลักรับไปตักเตือนอาจจะไปเขาเรียกว่าใช้ไป อบรมหรือใช้ตักเตือนหรือทำมาเป็นประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยเขาก็เอื้อประโยชน์กับเด็กนั่นแหละนะคะและทำผิดก็ควรรับสารภาพไปแล้วก็เอาเงินที่จะจ่ายเยียวยาเข้าไปเนี่ยก็วางที่ศาลก็ได้นะวางศาลให้ทางผู้เสียหายก็รับไปนะคะโทษหนักก็คือจะได้เป็นเบาไปนะคะค่ะ
อืม อืม ค่ะคำถามต่อไปค่ะเขาบอกว่าเขาลงทุนเกี่ยวกับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ
อืม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็มีการ add ไลน์แล้วก็แบบได้เงินเขาบอกแบบได้เงินตอนนี้โดนหลอกให้สมัครเป็นสมาชิกเสียเงินไปหลายหมื่นเลยค่ะเป็นเงินก้อนที่สำคัญมากในชีวิตเลยเขาบอกว่าอยากจะให้การช่วยเหลืออย่างนี้คือถ้าเราได้รับความเสียหายเราจะทำยังไงดีคะ
ค่ะ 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 อืม อือหืออันนี้ก็เป็นลักษณะเป็นเข้าข่ายการฉ้อโกงเนาะเป็นการฉ้อโกงเพราะเนื่องจากว่ามีการไปโพสต์ลงนะไปโพสต์ลงแล้วถ้าเกิดว่าเขาไปโฆษณาตาม Facebook
อืม
ตั้งค่าเป็นสาธารณะแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะการโฆษณาหลอกลวงให้โอนเงินไปให้เราเสียหาย
อื
อันนี้ก็ไปแจ้งความนะคดีฉ้อโกงหรือว่าไปสอบไปหาทนายความฟ้องก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่ะ
ม อืม
ค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปค่ะ เพื่อนติดเงินค่ะ 2,375 บาทไม่ยอมคืน
ค่ะ อืม
เราสามารถแจ้งความขึ้นศาลฟ้องร้องได้ไหมคะ
ค่ะ ถ้าเกิดการให้เพื่อนยืมเงินหรือคนอื่นหรือยืมเงินไปเนี่ยนะถ้าเงิน2,000บาทนะขึ้นไปเนี่ยต้องมีลายลักษณ์อักษรคือเป็นหนังสือว่าลูกหนี้ต้องมีลายเซ็นของลูกหนี้ว่ายืมเงินเราไปถึงจะฟ้องศาลได้กรณีแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้าข่ายเป็นคดีอาญามันเป็นลักษณะเป็นคดีแพ่งเพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้สิทธิ์ฟ้องศาลอย่างเดียวนะคะ
อืม อื
ค่ะแต่ว่าต้องดูก่อนนะคะว่าถ้าให้เขาไปโดยที่ไม่มีหลักฐานเลยนะคะให้เขาไปโดยที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยแบบนี้ก็อาจจะฟ้องร้องไม่ได้นะแต่มันจะมีกรณีหนึ่งนะถ้าไม่มีลายมือลูกหนี้เซ็นว่าเป็นหนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการแชทไลน์ผ่านแอปพลิเคชันไลน์ต่างๆว่า
ม
มีการโอนเงินให้เขาไปจริงแล้วก็ทางลูกหนี้ก็บอกว่ายืมเงินไปจริงแบบนี้ก็อาจจะผิดพรบอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถฟ้องได้เช่นเดียวกันค่ะนะค่ะ
อืมค่ะค่ะคำถามต่อไปเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวค่ะคือเราเนี่ยทราบว่าสามีมีภรรยาน้อยแล้วเราอะไปโพสต์ประจานให้สามีได้รับความอับอายค่ะ
ค่ะ อืม อ่า
สามีก็เลยมาฟ้องหย่าเราพอสามีมาฟ้องหย่าเราเราก็เลยอยากจะทราบว่าเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างคะเพราะว่าสามีเราเนี่ยเป็นข้าราชการค่ะหรือว่าเราจะต้องติดต่อทนายเพื่อแต่งตั้งทนายไหมคะ
ค่ะ อืม อืม อืมอันนี้ดีที่สุดคือติดต่อทนายความเพื่อแต่งตั้งทนายความเนื่องจากว่าเขาฟ้องหย่าถ้าถึงขนาดว่าเพิ่งจะเริ่มฟ้องเนี่ยถ้าเกิดศาลยังไม่ตัดสินนะให้โทษจำคุกนะถึงขนาดโทษจำคุกเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือเหตุหย่าเหตุฟ้องหย่าก็ยังไม่มีนะเพราะว่าสาเหตุที่เราไปโพสต์หมิ่นประมาทก็มาจากสามีไปมีเมียน้อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ควรจะใช้สิทธิ์ในการฟ้องชู้มากกว่านะคือฝ่ายเมียหลวงควรใช้สิทธิ์ในการฟ้องชู้แล้วก็คนที่มาเป็นชู้กับสามีเนี่ยถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยก็ถือว่าผิดวินัยร้ายแรงก็มีโอกาสเสี่ยงออกราชการได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ส่วนที่สามีมาฟ้องหย่าเนี่ยต้องดูว่าถึงขั้นที่ต้องหย่าไหมถ้าศาลยังไม่พิพากษาว่าเราผิดถึงมีโทษจำคุกเนี่ยนะอันนี้ก็อาจจะไม่ถึงเหตุการหย่าได้นะคะก็ควรจะแนะนำให้ไปหาทนายความดีกว่าค่ะนะ
อื ม อืม อื ม ค่ะ อื ม ค่ะคำถามต่อไปยังอยู่ในเรื่องของครอบครัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่ออันนี้คือลูกสาวนะคะปรึกษาบอกคุณพ่อซื้อผู้หญิงมาจากร้านอาหารค่ะ
ซื้อผู้หญิงซื้อยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะซื้อมาเลี้ยงดูเลยค่ะ
โอ้ซื้อมาเลี้ยงดู
มีการให้มาอยู่ที่บ้านซื้อบ้านให้อยู่
อ่า ค่ะ
ให้รถใช้ให้เงินใช้
อืม
แล้วคราวนี้คือรถเนี่ยเป็นของผู้หญิงไปแล้วแต่ผู้หญิงเนี่ยอยากได้บ้านคุณพ่อไม่อยากให้ค่ะคุณพ่อก็เลยตีตัวออกห่าง
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
พอตีตัวออกห่างแล้วคุณพ่อก็เลยเลี่ยงโดยการขายบ้านให้กับเพื่อนและให้เพื่อนอ่ะขับไล่ผู้หญิงออกแล้วผู้หญิงเลยมาฟ้องคุณพ่อในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงเป็นฟ้องอาญาค่ะอย่างนี้คือลูกเนี่ยอยากจะทราบว่าผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูได้ไหมคะสามารถจะทำได้ไหมคะ
อืม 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 อืมนะคะทีนี้ต้องดูด้วยนะว่าไอ้ส่วนที่เขาฟ้องฉ้อโกงเนี่ยมันเป็นเข้าข่ายการหลอกลวงหรือเปล่าการปกปิดคือปกเรียกว่าปิดบังข้อความไปเป็นเท็จหรือเปล่าต้องดูด้วยว่าจะเข้าข่ายฉ้อโกงไหมแต่ส่วนที่จะมาเรียกร้องค่าเลี้ยงดูนั้นเนี่ยถ้า ไม่มีเขาเรียกว่าเป็นแบบ ไม่มีทะเบียนสมรสแล้วก็ไม่ได้มีลูกด้วยกันเนี่ยมันก็ยากนะส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดูคงจะยากยากเหมือนกันแต่เรื่องคดีฉ้อโกงก็ว่ากันไปนะว่า ฝ่ายผู้ชายไปหลอกลวงเขายังไงไปโกหกเขายังไงหรือไปปกปิดข้อความอะไรไว้หรือทำยังไงอันนี้ก็ต้องไปว่าข้อที่จริงไปกันไปต่อนะคะค่ะ
อืมแล้วคือเขาถามเพิ่มมาค่ะเขาบอกว่าทนายฝั่งเราเนี่ยทนายของทางฝั่งคุณพ่อเนี่ยกับทนายฝั่งทางภรรยาฝั่งนู้นเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องเก่ากัน
ค่ะ อืม อืม อืม
คดีจะมีความคืบหน้าแล้วคุณพ่อจะมีสิทธิชนะไหมคะ
โอ้โหอันนี้มันตอบไม่ได้นะเพราะว่าเขาก็รู้มันตอบไม่ได้นะว่าชนะหรือไม่ชนะมันก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงด้วยนะว่าชนะหรือไม่ชนะแต่ถ้าเกิดถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะถ้าเราไม่มั่นใจนะว่าเขากลัวเขาจะไปหัวกันหรือว่าเป็นทนายความลูกพี่ลูกน้องกันมาก่อนเนี่ยเราก็ควรจะหาทนายความใหม่แต่ถ้าเราจ้างเขาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจเขาแหละเนาะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ขึ้นกับข้อเท็จจริงนั่นแหละนะคะเราจะชนะหรือแพ้ก็อยู่ที่ข้อเรียกว่าอยู่ที่พยานหลักฐานเป็นพยานบุคคลเป็นพยานเอกสารต่างๆหรือข้อเท็จจริงต่างๆนะคะนะค่ะ
อื ม ค่ะคำถามต่อไปค่ะเป็นเรื่องของไฟแนนซ์ค่ะ
ค่ะ
คืนรถมอเตอร์ไซค์ให้กับทางไฟแนนซ์ไปแล้วขายขาดทุนค่ะเขาเรียกค่าส่วนต่างมาคืนรถไปแล้วแล้วคราวนี้คือไฟแนนซ์น่ะโทรมาทุกวันเลยค่ะอยากให้เราเนี่ยไปจ่ายค่าส่วนต่างเราไม่มีเงินจ่ายจริงๆถ้าทางไฟแนนซ์มีหมายศาลมาเนี่ยเราต้องไปที่ศาลไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม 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 ถ้ามีฟ้องศาลมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีไฟแนนซ์มีหมายศาลมาก็ไปเจรจาที่ศาลได้ค่ะ ก็คือไปขอเจรจาเพื่อจะผ่อนชำระได้ ไปต่อรองดูได้ไปศาลนะคะ ค่ะ
อื ค่ะอันนี้เป็นกรณีการขายของนะคะขายของขายสินค้าค่ะเป็นเจลส่งให้ลูกค้าแล้วให้ลูกค้าเนี่ยโอนมาก่อน
ค่ะ อืม อ่า
โอนเงินมาก่อนแล้วคราวนี้คือโอนเป็นบัญชีเนี่ยเป็นบัญชีแฟนไม่ใช่โอนบัญชีเรา
ค่ะ
คือเราไม่ได้ส่งของให้ลูกค้า พอเอาเงินมาเอาเงินของลูกค้ามาแล้วเราเอาไปซื้อของลงทุนหลายๆอย่างคราวนี้สินค้าขายไม่ออกค่ะลูกค้าจะฟ้องค่ะเขาบอกอยากได้เงินคืน
อืม อืม อืม
และให้เราเซ็นใบรับสภาพหนี้ต่อหน้าตำรวจเป็นจำนวนเงิน20,000
ค่ะ
บาท
อ่า
ซึ่งตอนนี้เราไม่มีเงินเลยเลยไม่ได้ให้ทางเจ้าหนี้เขาบอกเขาจะฟ้องเขาสามารถฟ้องได้ไหมคะแล้วจะฟ้องทางเราหรือว่าจะฟ้องแฟนดีคะ
ก็ฟ้องตามรับสภาพหนี้ก็คือใครเซ็นคนคนนั้นละค่ะนะเขาเราเซ็นเราก็ต้องรับสภาพหนี้แทนแล้วเราก็ต้องถูกฟ้องนะคะก็สามารถฟ้องได้ตามรับสภาพหนี้เลยค่ะนะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม ค่ะคำถามต่อไปเรื่องที่ดินค่ะ
ค่ะ
มีคนเอาที่ดินของเราไปประกาศขายเราเลยโทรไปหลอกถามซื้อเขาบอกยืนยันว่าเป็นของเราเป็นของเขาจริงๆ
อืม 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 อ๋อ
อย่างนี้เราเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยเราสามารถเอาผิดข้อไหนได้บ้างคะทำยังไงดีคะ
โอ้โห อันนี้ก็เป็นมาอีกแล้วแก๊งนะคะแก๊งมาอีกแล้วถ้าเกิดว่าเราเขายังไม่ได้เอาที่เราไปขายหรือว่าเรายังไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะแบบนี้ก็คือ เรียกว่าอาจจะยังไม่มีความผิดแต่ถ้าเกิดว่าเขาไป ปักป้ายในที่ของเราบุกรุกที่เราแบบเนี้ยก็อาจจะต้องดำเนินคดีข้อหาบุกรุกนะคะนะก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ส่วนที่ว่า
อืม
เรายังไม่ได้ไปจ่ายเงินจ่ายทองให้เขาในสิ่งที่เขา จะไปล่อซื้อเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ย <coughs> ก็ <coughs> แป๊บหนึ่งนะคะ คันคอนะไอ้ส่วนที่เราจะเรียกว่าเราจะไปล่อซื้อแบบนี้เนี่ยมันทำให้เขาเราเองก็พี่มีเรียกว่ามีส่วนร่วมกระทำความผิดด้วยหรือไปล่อซื้อเขาเพื่อจะให้เขาทำความผิดแบบนี้ก็อาจจะเรียกว่าดำเนินคดีไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเขามา
อืม
เอาที่ดินเรามาเรียกว่าบุกรุกที่ของเราไปปักป้ายที่ของเราที่โดยที่ไม่ให้เราเข้าอันนี้ก็จะโดนข้อหาบุกรุกไปนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะคำถามต่อไปค่ะลูกค้ามีการจ้างงานกับเราเราเป็นผู้รับเหมาค่ะ
อืม
เนื้องานเนี่ยต้องมีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่จากเดิมที่เคยทำสัญญากันแต่พอทำไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาค่ะแล้วก็แจ้งให้แก้ไขแล้วทำใหม่เราไม่สามารถส่งงานได้ตามกำหนดแถมมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเราสามารถฟ้อง
ค่ะ อืม
ร้านที่รับทำของจากเราได้ไหมคะเพราะว่าเราส่งงานให้ลูกค้าได้ไม่ทันเวลาค่ะ
มันไม่ทันเวลาเนื่องจากว่าคนรับทำไม่เสร็จหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาทำไม่เสร็จเนี่ยนะถ้าเขาทำไม่ตามกำหนดระยะเวลาที่เราจะต้องส่งมอบงานลูกค้าไปเนี่ยทำให้เราเสียค่าปรับแบบนี้เขาต้องรับผิดชอบร่วมกับเราด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาทำงานเสร็จแล้วเราส่งมอบไม่ทันเองแบบนี้ความผิดก็อยู่ที่เราไม่เกี่ยวเขา
อื ม อืม
นะมันก็ต้องดูแล้วแต่กรณีถ้าเกิดเขาทำไม่เสร็จส่งมอบเราไม่ทันอันนี้เขามีความผิดแน่นอนค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปค่ะเราสนใจซื้อที่ดินที่ประกาศขายในอินเทอร์เน็ตอะค่ะที่ประกาศขายผ่านนายหน้าแล้วมีการขอค่านายหน้าโอนก่อน4
อืม ค่ะ
วันพอโอนไปแล้วเห็นว่าเป็นคุณครูโรงเรียนมัธยมเราจึงโอนไปค่ะ10,000
อืม
บาท
อืม
คราวนี้ ด้วยความไว้ใจอะค่ะพอโอนไปแล้ว 2 วันทราบมาว่าโฉนดสลักหลังว่าห้ามซื้อขายเป็นเวลา10 ปีจึงมีการยกเลิกเราก็เลยไม่อยากจะได้แล้วไม่อยากจะได้ที่ตรงนี้แล้วพอเราทวงถามค่านายหน้าเขาก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่ายค่ะเกือบครึ่งเดือนแล้วอย่างนี้เราจะสามารถเอาผิดได้ไหมคะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่าในหน้าที่เราจ่ายก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือว่าถ้าสมมติว่าถ้าคนที่เป็นนายหน้าเนี่ยมาหลอกขายที่เรารู้ตั้งแต่แรกว่าที่ตรงเนี้ยโอนไม่ได้นะสมมติเนาะรู้ที่ตรงเนี้ยโอนไม่ได้เขาสลักหลังว่าห้ามซื้อขายห้ามโอนแบบเนี้ยเขาก็มีความผิดอาจจะเป็นเข้าข่ายฉ้อโกงแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้แล้วมันเป็นเขาไม่รู้เลยว่าคือเขาก็ไม่รู้ข้อมูลเหมือนกันนะแบบนี้ก็อาจจะผิดเรื่องเรียกเงินคืนได้ในส่วนที่ว่าเราจ่ายค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่านายหน้าไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถฟ้องเรียกคืนได้นะคะก็แล้วแต่เคสกรณีไปเหมือนกันแต่สามารถฟ้องได้ไหมฟ้องได้นะค่ะ
อืม อื ม อื ม ค่ะเราขายที่ดินไป ผู้ซื้อเนี่ยเขียนเช็คให้เราค่ะพอเราโอนที่ดินให้เขาไปแล้วเรามารู้ทีหลังค่ะว่าเช็คเด้ง
ค่ะ อืม อืม
พอเราไปแจ้งตำรวจ เพื่อที่จะต้องดำเนินคดีคู่กรณีก็ได้ประกันตัวและสู้คดีเราสามารถต่อสู้ในข้อกฎหมายไหนได้บ้างคะ
ค่ะ เราเป็นผู้เสียหายเหรอคะผู้เสียหายเราเป็นรับเช็คมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผู้เสียหายค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ารับเช็คมาแล้วเป็นผู้เสียหายอยู่แล้วเพราะว่าก็ตัวคนที่สั่งจ่ายเช็คก็ผิดเต็มๆอยู่แล้วอะนะคะก็ผิดเต็มๆอยู่แล้วนี่เพราะว่า เขาคือสั่งจ่ายเช็คเพื่อชำระหนี้นะเราเองเราก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าเราเป็นผู้เสียหายนะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรอันนั้นเราก็อันนี้คนที่ถามมานี่เป็นฝ่ายไหนล่ะ
เป็นผู้ขายค่ะได้รับเช็คมา
ผู้ขายคนที่เป็นผู้เสียหายใช่ไหมอันนี้ไม่มีอะไรค่ะมันก็ปกติตามนั้นอยู่แล้วเขาสั่งจ่ายเช็คมาเพื่อชำระหนี้เมื่อไม่มีเงินตามเช็คก็ดำเนินคดีตามพรบเช็คก็เท่านั้นเองค่ะไม่มีอะไรค่ะไม่ซับซ้อนนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ อืมค่ะคำถามต่อไปค่ะเรากู้เงินมาค่ะกู้เงินจากนายจ้างมา40,000
ค่ะ
บาท
อืม
ทำเอกสารการกู้ยืมเงินเรียบร้อยแล้วค่ะหักดอกร้อยละ4 บาท
อืม ค่ะ
หักจากเงินเดือนจนกว่าจะครบ40,000แต่ยืมมายังไม่ทันถึงเดือนเลยค่ะนายจ้างจะให้หามาคืนทั้งหมด40,000เลย
ค่ะ อืม
โดยที่ไม่คิดดอกเราก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนค่ะหักเงินเดือนมาโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวเลยค่ะขอดูสัญญาที่ได้ทำกันเก็บไว้เนี่ย
ค่ะ อืม
สัญญาก็มีฉบับเดียวรูปสัญญาก็ไม่มีถ่ายไว้เป็นหลักฐานเราจะทำยังไงดีคะ
โหอันนี้เนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าเขาหักเงินเดือนโดยที่ไม่มีการฟ้องศาลก่อนนี่นะถ้าเราก็ไปร้องนู่นเลยค่ะไปร้องกรมแรงงานเลยค่ะนะคะไปร้องผู้เรียกผู้อำนวยการตรวจ แรงงานสัมพันธ์ก็ได้นะคะลองไปร้องที่นั่นก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาหักเงินโดยที่ไม่ได้ให้ความยินยอมอะนะ
อ
ก็ไปร้องที่
ื ม
ร้องที่กรมสวัสดิการแรงงานก็ได้ค่ะนะค่ะ
ค่ะก็คำถามต่อไปค่ะคำถามนี้คือเขาเป็นลูกบ้านค่ะตอนนี้มีปัญหากับทางนิติทางนิติมีแจ้งหมายศาลมาให้ไปไกล่เกลี่ยกับคุณทนายหน้าศาลมีให้จ่ายค่าส่วนกลางโดยทางเราเนี่ยขอเว้นดอกเบี้ยและให้ทางทนายแจ้งว่าทนายแจ้งหากต้องการไกล่เกลี่ยให้มาตกลงกับทางคอนโดก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ทางเราก็อยากจบเรื่องยินดีจะจ่ายทั้งดอกเบี้ยแล้วก็เงินส่วนที่ค้างแต่ทางนิติมีเรียกเก็บค่าทนายกับค่าธรรมเนียมมาด้วยแบบนี้คือสามารถเรียกเก็บได้ด้วยเหรอคะ
อืม อันนี้เขาเรียกอันนี้ศาลสั่งให้จ่ายหรือว่ายังไง หรือไม่ได้สั่ง
ยังค่ะยังค่ะ
อ๋อถ้าจริงๆแล้วถ้าเกิดถ้าศาลยังไม่สั่งให้จ่ายก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องจ่ายนั่นเองค่ะนะเพราะว่าถ้าเราคิดว่าดูแล้วไม่เป็นธรรมนะเราเป็นผู้บริโภคไม่เป็นธรรมเราก็ไปร้องที่สคบได้นะคะค่ะ
เพียง
มาดูคำถามหน้าจอกันบ้างมีเยอะพอสมควรเลยคำถามหน้าจอใครที่มีคำถามก็สอบถามกันมาได้เลยนะคะอันนี้อะไรเนี่ยทักทายกันมาจากไหนสวีเดนทักทายแล้วใช่ไหมคะ USA ก็มีนะคะหลายคนเลยนะภาษาแปลกๆภาษาลาวหรือเขมรก็ไม่รู้นะก็สวัสดีทุกคนแหละที่เข้ามากันแล้วมาอ่านคำถามหน้าจอกันเลยค่ะ
ค่ะคำถามนะคะ
ค่ะ
สักครู่นะคะ
อันนี้คำถามเดี๋ยวก่อนนะมีอันนี้ก็ถามว่าน้องชายหนีทหาร
นะคะ
จนตอนนี้ทหารโอนลอยยุติ ใช่ไหมเนี่ยอยู่ที่บางกอกน้อยถ้าจะไปย้ายกลับต้องทำยังไง
อยู่ที่บางกอกน้อย
คืออะไรเนี่ยโอนลอยมีโอนลอยได้ด้วยเหรอก็ติดต่อต้นสังกัดนะก็ลองติดต่อสอบถามต้นสังกัดดูนะว่าควรทำยังไงนะ
ลูกอายุ15โดนแทงค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ไม่ได้โดนแทงจุดสำคัญจะแจ้งข้อหาอะไรได้บ้างคะฝั่งนู้นลุมกันหลายคนเลยค่ะ
ค่ะ อืม ก็จริงๆแล้วเนี่ยไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวตำรวจเขาจะดูบาดแผลนะก็ดูบาดแผลเองว่ามันจะเป็นถึงขั้นบาดเจ็บทั่วไปหรือบาดเจ็บสาหัสนะตำรวจเขาดูบาดแผลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปแจ้งตำรวจเลยเดี๋ยวตำรวจก็ตั้งข้อหาเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คำถามต่อไปถูกโกงค่ารถบรรทุกค่ะวิ่งสารส้มลงร้าน
อืม
8,000 บาท
อืม
แจ้งโอนเงินแต่ร้านไม่โอนเงินเมื่อตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนพอรอแล้วก็ไม่ได้เงินเบื้องต้นเนี่ยควรทำอย่างไรดีคะเพราะรถบรรทุก16ตันเราลงทุนไป
ค่ะ
4,000 บาทยังไม่ได้คืนสักบาทเลยค่ะ
อันนี้มีสัญญาว่าจ้างหรือเปล่านะถ้าเป็นลูกจ้างเนี่ยมันก็ไปที่ กรมแรงงานได้นะก็คือไปฟ้องศาลหรือไปติดต่อที่กรมแรงงานสวัสดิการแรงงานได้ถ้าไม่ใช่ลูกจ้างเนี่ยถ้ามีสัญญาจ้างทั่วไปเนี่ยถ้ามีสัญญาจ้างก็ต้องไปนู่นเลยค่ะไปฟ้องศาลเอานะคะมีสัญญาจ้างค่ะจริงๆการจ้างแบบนี้อาจจะมีสัญญาหรือไม่มีสัญญาก็ได้นะคะจ้างทำของเนี่ยก็สามารถฟ้องได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะสามีภรรยาหย่ากันผ่อนบ้านเป็นชื่อสองคนค่ะแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนชำระคนเดียวเลยค่ะมาตลอดเลย
ค่ะ
ยังผ่อนไม่หมดเลยค่ะผู้ชายหายไปเลยหาตัวไม่พบฝ่ายหญิงมีชื่อในบ้านคนเดียวจะต้องทำยังไงดีคะ
จะทำยังไง จะทำยังก็คือยังไงต้องการยังไงต้องการให้เขาหย่าหรือยังยังใช่ไหม
หย่าแล้วค่ะ
หย่าแล้วเหรอก็มีชื่อคนเดียวนี่คนที่ถามมาได้ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวกันนะสามีภรรยาเขาหย่ากันผ่อนซื้อบ้านสองคนแต่ฝ่ายหญิงชำระเองคนเดียวมาตลอดแต่ยังไม่หมดฝ่ายชายหายไปเลยไม่พบ ตัว อยากมีฝ่ายหญิงอ๋ออยากมีชื่อบ้านอยากมีชื่อบ้านคนเดียวต้องทำยังไง
อยากมีชื่อบ้าน
ก็ต้องไปที่ติดต่อธนาคารนะไปสอบถามที่ธนาคารนะคะว่าเราจะ เอาชื่อผู้ชายออกคนทำยังไงไปสอบถามที่ธนาคารได้นะคะเขาจะอาจจะแนะนำว่าต้องทำยังไงได้บ้างค่ะนะ
อืม อ่าจดทะเบียนสมรสกับเมียแต่เมียมีชู้จะทำยังไงดีคะ
ค่ะ ก็หาหลักฐานมาฟ้องชู้ได้ค่ะนะถ้าเกิดว่าเรามีหลักฐานนะอย่ากล่าวหาลอยๆนะถ้าเรามีหลักฐานว่าเขามีชู้อะไรแบบนี้มีก็ไปหาหลักฐานมาเพื่อจะฟ้องชู้ได้นะคะ
อ่า
ค่ะ
คดียักยอกทรัพย์มอเตอร์ไซค์มีความผิด ถึงไหนคะ มีความผิดยังไงคะ
อะไรนะ คดีอะไรคะ
ยักยอกทรัพย์ค่ะมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ยักยอกทรัพย์ ยักยอกมอเตอร์ไซค์ของไว้นั้นไปขายเหรอคะอันนี้ก็จะมีความผิดทางอาญามีโทษจำคุกแต่คดียอมความได้นะคะโทษไม่เกิน3ปีแต่ว่า
อืม อืม เพราะว่า
ยอมความคดียอมความได้ถ้าเราเอารถมาคืนเขาหรือจ่ายชดเชยเงินให้กับไฟแนนซ์เขาก็จบกันไปแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ยินยอมคืนรถแล้วก็ไม่ชดใช้เงินที่เอามอเตอร์ไซค์ไปขายเนี่ยอันนั้นก็อาจจะมีโทษจำคุกนะคะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะคุณพ่ออายุ65ปีอยากเกษียณแต่โรงงานไม่ยอมจ่ายเงินจะทำยังไงดีคะ
ปกติมันก็ตามกฎหมายอยู่แล้วนะตามกฎหมายอยู่แล้วนะเพราะว่าเราเวลาเราออกมาเนี่ยเราเขาก็จะมีเงินชดเชยเขาเรียกว่าเงินเขาเรียกว่าเกษียณอายุมันก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมีให้อยู่แล้วแหละนะคะแล้วก็จะมีเงินก้อนหนึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากประกันสังคมใช่ไหมคะกับประกันสังคมส่วนหนึ่งก็จากนายจ้างส่วนหนึ่งนะแสดงว่าคุณพ่อเนี่ย มีความสามารถอยู่สิใช่ไหมแต่ก็ยังมีความสามารถอยู่แล้วก็ทางโรงงานยังต้องการตัวอยู่ให้ทำงานอยู่หรือว่าโรงงานไม่อยากจ่ายสตางค์ก็ไม่รู้แหละ
อืม
<laughs> มันก็มี2กรณีแหละกรณีแรกคือ1คุณพ่ออาจจะมีความสามารถในการทำงาน2คือทางโรงงานไม่อยากจ่ายค่าการที่บอกว่าเกษียณอายุงานแบบนี้นะคะคะ
อื่ มค่ะมี
ถามมาได้นะคะคำถามนะคำถามหน้าจอหมดหรือยังนะคะหน้าจอหมดแล้วด้วย
หน้าจอหมดแล้วค่ะ
นะคะแล้วคำถาม inbox เนี่ยจริงๆวันนี้มันก็เยอะแต่เราเอามาแค่บางส่วนนะคะใครที่มีคำถามนะคะก็ inbox ฝากกันมาได้เลยเดี๋ยวเราจะมานั่งตอบคำถามให้แบบนี้ทุกๆวันนะคะแล้วก็หรือใครที่มีคำถามที่จะถามสดๆในรายการแบบนี้ก็สามารถถามได้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับทนายกุ้งฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะถ้าชื่นชอบกันแล้วก็ฝากเพจนักสืบคลายทุกข์ไว้ด้วยนะคะส่วนเรื่องของอาจารย์เดชาก็อาจจะมาเป็นช่วงเย็นๆอาจจะเป็นช่วงที่ใครสนใจเรื่องการเมืองนะคะหรือว่าการวิเคราะห์ข่าวต่างๆก็อาจจะเป็นช่วงเย็นแต่ช่วงนี้เป็นช่วงตอบคำถามแฟนคลับนะคะอาจจะเป็นอย่างเดียวอย่างอื่นเราก็ มันจะเยอะไปเนาะเยอะไปเอาอย่างเดียวก็พอนะคะฝากไว้ด้วยนะคะถ้าชื่นชอบการฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ฝากกดเพจทนายกุ้งให้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดีที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล